คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็พูดถึง ประเด็นนี้นะครับว่าคืบหน้าไปถึงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ คุณประเสริฐเนี่ยนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว แล้วพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยแจ้งความประสงค์ไปยังแกนนำพรรคก้าวไกลนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับว่าควรจะเป็นสมาชิกหรือสสของพรรคซึ่งก้าวไกลบอกขอเวลาอีก สองถึงสาม วันเพื่อจะเอาคำตอบมาให้นะครับ ซึ่ง แม้ว่าจะยังไม่ได้คำตอบอย่างเป็นทางการนี่ก็คงรู้แล้วแหละนะครับว่า
อืม
ก้าวไกลจะว่าอย่างไรนะครับ คุณประเสริฐบอกว่าตอนนี้พรรคเองก็ก็รอพรรคก้าวไกลตอบอยู่
ค่ะ
ว่าจะให้หรือไม่ให้อย่างไรเนี่ยนะครับ ซึ่ง นักข่าวถามว่าพรรคก้าวไกลเองก็ออกมาระบุตำแหน่งประธานต้องเป็นของพรรคเท่านั้นนะครับ คุณประเสริฐก็บอกว่ากองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ประสงค์จะให้สสและแกนนำของแต่ละพรรคเป็น และก็ คือ มันก็อยู่ในกรอบของการยกข้อมูลที่ ฝั่งตัวเองเนี่ยจะมีน้ำหนักไงไหมคุณประเสริฐก็ยกกรณีของท่านชวนใช่ไหม
ค่ะ
คุณชวนหลีกภัยเป็นพรรคลำดับสี่นะครับก็ยังได้เป็นประธานสภาเลยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ แล้วก็แล้วก็ดูเรื่องตัวเลขนะคะคุณคุณประเสริฐเนี่ยยกตัวเลขบอกว่าแล้วคุณดูสิสสแบบแบ่งเขตก้าวไกลกับเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสิบสองเท่ากันน่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาคุยกันเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยประสานงานไปแล้วอยากให้บรรยากาศการทำงานเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เอ่อถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยอมคุณประเสริฐบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องกลับมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาอย่างไง
ฮะ
นะซึ่งนั่นแปลว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ๋อ
พรรคก้าวไกลก็ไม่ยอมเพื่อไทยก็ไม่ยอมแล้วถ้าหากว่าก้าวไกลไม่ยอมเพื่อไทยก็ต้องตัดสินใจแหละค่ะว่าจะทำอย่างไรนักข่าวถามแบบนี้บอกว่าสิบเสียงที่ห่างกันไม่ได้มากเนี่ยพรรคเพื่อไทยถอยให้กับก้าวไกลพอสมควรหรือยัง
อืม
คุณประเสริฐบอกว่าพอสมควรแล้ว
ครับ
เพราะว่าสิบเสียงเป็นคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ที่ต่างกันเท่านั้นซึ่งที่จริงหากพรรคก้าวไกลได้รับการเลือกตั้งสสเกินครึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบจบปัญหานี้แน่นอนแต่ก้าวไกลไม่ได้ไง
อ่า
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเราได้เสียงอันดับที่หนึ่งเบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องตำแหน่งนี้ให้เราเนี่ย
มันมันแค่นี้เองอ่ะมันแบบ
มันแค่สิบที่นั่งเท่านั้นเอง
อ่าสิบเสียงที่สิบเสียงเองแต่สสเขตนี่คุณประเสริฐเขาเข้าใจหามุมนะ
ค่ะ
เขตเนี่ยเท่ากันเลย
เออใช่ไหมแล้วก็นักข่าวก็ถามตอนนี้มีกระแสเรื่องคุณหมอชลน่านว่าเหมาะสมกับตำแหน่งประธานสภานะคะคุณประเสริฐก็บอกว่าก็ถือว่าน่าเหมาะสมค่ะแล้วก็มีประสบการณ์ในสภาเป็นสสถึงหกสมัยด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมหัวหน้าพรรค
<laughs> อ่า ครับ
พรรคหนึ่งเป็นนายกหัวหน้าพรรคอีกพรรคเป็นประธานสภามันก็ไม่เลวนะ
เออมันก็โอเคนะเออ balance กันดีนะ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวลองไปฟังค่ะ
ในวันที่เรามีการคุยเรื่อง เอ็ม โอ ยู ที่แถลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีการคุยเพิ่มเติมในเรื่องประธาน สภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ไม่ได้มีในข้อตกลงใน เอ็ม โอ ยู แล้วก็ผลการประชุมในวันนั้นเนี่ยเรื่องประธานสภาเนี่ย ก็ทางก้าวไกลเองเนี่ย บอกว่าขอเวลาสองสามวันแล้วจะเอาคำตอบมาให้นะครับก็คือว่า นะครับ เราได้เราได้ประสานงานไปยังแกนนำของก้าวไกลแล้วก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยมีประสงค์ ประสงค์ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เป็น สมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นสสพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ก็คอยทางก้าวไกลอยู่นะครับตามที่ผมได้เรียนนะว่า มีทั้งสองฝั่งออกมาพูดนะว่าต้องเป็นของฝั่งทางนี้อันนี้ก็ต้องเป็นของฝั่งทางนี้ทีนี้เนี่ย ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ นะครับจริงๆแล้วอยากให้คำนึงถึงความเหมาะสม
สุดท้ายถ้าเขาไม่ยอมทำไงคะพี่
ถ้าเขาไม่ยอมนี่คงจะต้องมาหารือกันนะของเพื่อไทยครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าเขาไม่ยอมจริงๆเนี่ยทางแกนนำเพื่อไทยจะว่าไงหรือกรรมการบริหารของเพื่อไทยจะว่าไงจริงๆแล้วเรายืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนตั้งแต่ต้นนะครับและวันนี้ยังยืนยันอยู่ก็คือว่า เพื่อไทยเองเนี่ยสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะที่ก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจุดยืนนี้ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะครับส่วนเรื่องประธานสภานี่ก็เป็นคนละกรณีกันซึ่งไม่มีใน เอ็ม โอ ยู ด้วยนะครับยังไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะครับยังไม่อยากให้มองอย่างนั้น
แต่แต่เราตอนนี้เรามีดีมีใจว่าจะจะเสนอใครใน
คงเป็นเรื่องที่กรรมการพรรคบริหารพรรคจะต้องนำมาหารือกันในในที่ประชุมพรรคอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้มีชื่อของคุณหมอชลน่าน
ถามว่าคุณหมอชลน่านเหมาะสมไหมเหมาะสมนะครับ เหมาะสมท่านมีประสบการณ์ในสภาสสหกสมัย แล้วก็เรื่องข้อบังคับเรื่องอะไรคุณหมอก็เป็นคนเก่งและเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะครับ จริงๆแล้วถ้าหัวหน้าพรรค คนหนึ่งเป็นนายกอีกคนหนึ่งเป็นประธานสภาก็ไม่เลวนะผมว่านะ